ว่าพื้นที่ที่ยกเลิกเคอร์ฟิวไปก็จะ
ครับ
ผู้ว่าเนี่ยก็จะดูว่าพื้นที่ไหนที่ควรจะยกเลิกด้วยนะครับในจังหวัดนั้นๆนะครับก็น่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับตามลำดับ
ครับ ใช่ครับ
บรรยากาศอีกที่หนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
ก็อยากจะเห็นบรรยากาศเหมือนกันว่าเปิดประเทศวันแรกเนี่ยเป็นยังไง
ใช่ครับ อืมครับ
ที่นั่นก็คือเกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะครับ
ว้าว ครับ
ตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับทางด้านของผู้ประกอบการเองดีใจนะครับเพราะเป็นการเรียกนักท่องเที่ยวกลับมาและแน่นอนที่สุดครับทำให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งรายงานสดบรรยากาศสดๆนะครับจากคุณปานชัยสารการผู้สื่อข่าว NBT ภาคกลางครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอกมรนะครับและคุณธนอนันต์จันทิพย์นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่อ่าวปะการังนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งนะครับของเกาะเสม็ดจังหวัดระยองครับต้องบอกเลยนะครับว่าพื้นที่แห่งนี้นะครับมีทั้งชายหาดครับแล้วก็มีอ่าวปะการังนะครับที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจและก็นิยมมานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเราต้องบอกเลยว่าปะการังนะครับบริเวณแห่งนี้ถือว่าเป็นยุคที่ดีครับในยุคโควิดก็ย่อมมีโอกาสเกิดขึ้นเสมอครับเพราะว่าปะการังได้พักฟื้นครับแต่ว่าตอนนี้พร้อมที่จะให้นักท่องเที่ยวได้กลับมาเยี่ยมชมกันแล้วครับ เราไปดูนะครับบรรยากาศความคึกคักของนักท่องเที่ยวนะครับที่ท่าเทียบเรือเกาะเสม็ดอบจ.ระยองนะครับนักท่องเที่ยวก็ทยอยเดินทางเข้ามากันอย่างต่อเนื่องหลังจากที่มีการเปิดประเทศนะครับตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไปหรือว่าวันนี้นะครับด้านของนายทิติพลซิ่วกุ้งนะครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับบอกว่าที่เลือกเดินทางมาท่องเที่ยวเกาะเสม็ดครั้งนี้นะครับถือเป็นครั้งแรกเลยครับเพราะเห็นว่ามีการเปิดประเทศเลยอยากที่จะมาพักผ่อนแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของไทยได้ดีขึ้นและยังได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าพอได้มาเห็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของเกาะเสม็ดก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เพราะว่ามีความสวยงามและมีเสน่ห์มากๆครับ
คือมาจากกรุงเทพครับ แล้วก็เลือกมาเที่ยวที่นี่เพราะว่า เห็นว่าเปิดประเทศอะไรประมาณนี้ครับเราก็ลองมาเที่ยวดู แต่ว่าคาดว่าวันแรกอะครับ คิดว่าคนน่าจะเยอะ แต่ว่าก็ คนไม่เยอะๆเท่าไหร่ฮะ ก็เลย ลองมาเที่ยวที่นี่ดูมาครั้งแรกด้วยครับ ทีแรกก็กังวลนะครับ แต่ว่า กังวลน้อยลงเพราะว่า อาจจะเป็นด้วยเพราะตัวเองฉีดวัคซีนครบแล้วอะไรประมาณนี้ครับเลยก็เลยมาเที่ยวแบบไม่กังวล แต่ว่าก็มีกังวลบ้างนิดๆหน่อยๆเวลาแบบใกล้คนเยอะๆอะไรประมาณนี้ฮะ แต่ว่าคนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ มันมีส่วนดีไหมมันมีส่วนดีเท่ากับประมาณว่าแบบสร้าง รายได้ให้แม่ค้าได้ คือบางคน เราไม่รู้ว่าเขาฉีดวัคซีนอะไรประมาณนี้ยังไงอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าร้านที่ผมไปก็คือ ถ้าฉีดวัคซีนครบอะไรเงี้ยได้ส่วนลดก็คือสบายใจนิดนึงครับ
ครับทางด้านของนายปฏิวัตินะครับภูมิปฏิพัฒน์นะครับเจ้าของรถเบอร์ 50 เกาะเสม็ดนะครับบอกว่ารู้สึกมีกำลังใจนะครับในการต่อสู้เพราะก่อนหน้านี้นะครับรถโดยสารเกาะเสม็ดหยุดวิ่งไปเป็นเวลา 3 เดือนตอนนี้ถือว่าหนทางแสงสว่างเริ่มเกิดขึ้นอีกครั้งครับเพราะว่าเริ่มมีนักท่องเที่ยวเนี่ยกลับเข้ามาในช่วงเดือนตุลาคมจนถึงขณะนี้เริ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับเฉลี่ยแล้วนะครับวันละ 500-700 บาทถือว่าเป็นการต่อลมหายใจให้อีกครั้งหนึ่ง
ถ้าฉีด
แต่ก่อนไม่มีนะฮะช่วงโควิดก็เงียบไปเลยไม่มีแขกมาเที่ยวเงียบสะพานนี่ร้างเลยไม่มีคนเดินเลย แล้วก็มาช่วงนี้แหละดีตั้งแต่เมื่อเดือนก่อนแล้วก็มาตุลาแล้วมาเดือนนี้เริ่มดีขึ้น ก็เริ่มจะ
ต่อวันนี่ประมาณกี่คนที่เราวิ่งบริการ
ที่นี่ก็ ช่วง วันหยุดก็เป็นพันคนเหมือนกันนะช่วงวันหยุดเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ก็แขกเยอะอยู่
ครับทางด้านของคุณเซรินทิพย์นะครับทัพมงคลทรัพย์นะครับนายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดจังหวัดระยองกล่าวว่าขณะนี้ยังไม่ผนึกในเรื่องของแพ็กเกจการท่องเที่ยวสำหรับลูกค้าต่างชาติจะเน้นไทยเที่ยวไทยครับเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวไม่หยุดชะงักและสามารถเดินหน้าต่อไปได้ครับ
ตอนนี้เราก็เตรียมความพร้อมถึงขนาดที่ว่าคือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะที่จะเข้ามาเนี่ยจะต้องมีการจองเหมือนตอนนี้มันเราขยับระดับไปเป็น Thailand Pass แล้วเนาะจากที่จะต้องมี SHA SHA Plus เนี่ยนะคะก็คือ Safety Healthy เนี่ยนะคะก็ ดำเนินการถึงขนาดเราจัดเตรียมก็คือโรงพยาบาลคู่สัญญาก็คือสหรัฐคลินิกเนี่ยนะคะได้เข้ามาก็คือร่วมกันกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์ จะต้องเข้ามาตรวจดูแลเพราะเราจะต้องให้ทุกฝ่ายมั่นใจเพราะว่าบนเกาะเสม็ดเนี่ยได้รับวัคซีนครบแล้ว 100% แล้วก็มีการบูสต์เข็มที่3แล้วเรียบร้อยเพราะว่าเป็นภาคการท่องเที่ยวที่จะเปิดนำร่องใช่ไหมคะก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงาน ที่ให้เราได้มีโอกาสนะคะแล้วก็บุคลากรของเราก็ฉีดครบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องให้ทุกๆภาคทุกๆส่วนทุกๆนักท่องเที่ยวทุกๆประเทศได้มั่นใจว่าคุณเดินทางเข้ามาในพื้นที่เราเนี่ย เราพร้อมอ่ะบ้านเราสะอาดอ่ะเราจะใช้คำนี้ดีกว่าไหมบ้านเราสะอาดเราก็พร้อมที่จะเปิดประตูบ้านรับคุณถ้าบ้านเรายังสกปรกอยู่เราก็ไม่กล้าเปิดรับใช่ไหมคะเขาก็จะไม่กล้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างคนต่างมานี่สะอาดทั้งคู่
ครับทางด้านของผู้ประกอบการนะครับร้านอาหารที่พักบนเกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะครับขานรับนะครับในการเปิดประเทศนะครับโดยเปิดเผยว่ารู้สึกดีใจนะครับและเห็นด้วยเป็นอย่างมากเพราะตั้งแต่มีการระบาดของโควิดมานะครับผู้ประกอบการที่พักร้านอาหารนะครับทั้งรายใหญ่และรายย่อยต่างได้รับผลกระทบกันตามไปครับต้องปิดกิจการเป็นระยะเวลานานนะครับและโอกาสนี้นะครับถือเป็นสัญญาณเริ่มต้นที่ดีเพราะว่านักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเดินทางมากันอย่างต่อเนื่องส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยถึง90%ครับ ต่างชาติเพียง
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่างคนต่างมานี่สะอาดทั้งคู่
และแม้ว่าจะอยู่ในยุคโควิดนะครับแต่ก็ยังมีไทยเที่ยวไทย ทำให้ผู้ประกอบการนะครับมีกำลังใจในการต่อสู้แล้วก็ถือเป็นการวอร์มเครื่องของเกาะเสม็ดนะครับต่อจากนี้ไปนะครับจะเปิดรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยนะครับได้เข้ามาเยี่ยมชมความสวยงามของธรรมชาติความสวยงามของปะการังครับหลังจากที่ได้พักฟื้นมายาวนานก็ถือเป็นเรื่องที่ดีในยุควิกฤตโควิด -19 เวลานาน
เรามั่นใจว่าวันนี้เปิดประเทศให้ต่างชาติเข้ามานะฮะด้วยระบบต่างๆที่วางเอาไว้ในการคัดกรอง ไม่ว่าจะเป็นการตรวจ RT-PCR นะฮะนำนักท่องเที่ยวเข้ามาโดยทีมบุคลากรทางการแพทย์เข้ามาพัก1คืนนะตรวจ RT-PCR เสร็จผลเป็นลบวันรุ่งขึ้นอีก6คืนก็มาพักที่เสม็ด นะฮะแล้วก็มีตรวจ ATK แล้ววันที่6ก่อนที่จะเดินทางกลับหรือว่าเดินทางท่องเที่ยวต่อก็ตรวจ ATK ครั้งหนึ่งนะฮะตรงนี้นักท่องเที่ยวสบายใจและปลอดภัย
ผมว่าก็ดีนะครับ แล้วก็น่าจะเปิดตั้งนานแล้ว <laughs> แต่ว่ามาตรการความปลอดภัยก็ยัง ก็ต้องดูทางรัฐบาลว่าจะช่วยเหลือพวกเราได้ไหมแต่ว่าเบื้องต้นของตัวเราเองเนี่ยก็มีมาตรการตรวจพนักงานฉีดวัคซีน แล้วก็สร้างความมั่นใจให้ลูกค้าว่ามาที่นี่ปลอดภัยนะอะไรมี social distancing แล้วก็ห้องพักก็ทำความสะอาดตามที่รัฐบาลกำหนดมาเลย แล้วก็ได้รับมาตรฐานชาพลัส ตอนนี้ทุกที่บนเกาะเสม็ดน่าจะได้กันหมดแล้วครับก็ยินดีที่แบบต้อนรับลูกค้าทุกคนนะครับ
แต่วันนี้ป้าก็ยังบอกว่าป้าก็ยังขอบคุณคนไทยอยู่ดีที่เดินทางเข้ามาถึงป้า มาด้วยใจจริงๆกราบขอบคุณเลยคนไทยนี่คือไม่ทิ้งกันนะเนาะ เพราะนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่จริงๆแล้วที่เราจะได้จริงๆก็คือพวกที่ตกค้างที่ทำงานอยู่ในเมืองไทย ก็คือพวกที่ทำงานในเมืองไทยก็ชอบจะอยู่รีสอร์ทแบบนี้ราคาห้องเราก็ไม่ได้แพงไงเพราะเรา เหมือนกับว่าเมื่อไทยเที่ยวไทยเราก็ต้องทำให้ราคามันถูกลงเพื่อให้คนไทยเข้ามาเที่ยวให้ได้และประคองอาชีพเราให้อยู่ให้ได้ธรรมชาติเกาะเสม็ดเนี่ยไม่ต้องไปเสริมแต่งอะไรมันเลยเพราะมันเป็นธรรมชาติของตัวมันเองนะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับเข้ามาเยี่ยมชมนะครับในเกาะเสม็ดนะครับซึ่งมีหลายหาดและก็หลายอ่าวด้วยกันนะครับในการช่วยกันไทยเที่ยวไทยนะครับเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เดินหน้าต่อไปได้นะครับแล้วก็จะกลายเป็นเกาะเสม็ด Let's go นะครับปลอดภัยปลอดโรคอย่างแน่นอนครับปัญชัยสารการครับผู้สื่อข่าว NBT ภาคกลางครับรายงานสดจากอ่าวปะการังเกาะเสม็ดจังหวัดระยองครับ